นวนิยายนิยายรักเรื่อง นักบินหื่นกระแทกรักสจ๊วตหนุ่ม ตอนที่สาม ความท้าทายแห่งความรัก ความสัมพันธ์ระหว่างธีและฟิลเริ่มเป็นที่สนใจของเพื่อนร่วมงานและผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆ ข่าวลือเรื่องความใกล้ชิดของพวกเขาเริ่มแพร่กระจายไปทั่วในหมู่เพื่อนร่วมงาน บางคนก็รู้สึกยินดีและสนับสนุนอย่างจริงใจ แต่ทว่ากลับมีบางคนที่ไม่เข้าใจและตั้งคำถามถึงความเหมาะสมในการทำงานร่วมกัน ที่สำนักงานสายการบินสกายวิง ซึ่งตั้งอยู่ในอาคารชุดสูงตระหง่านกลางกรุงเทพ บรรยากาศเคร่งขรึมตัดกับท้องฟ้าสีครามที่มองเห็นจากหน้าต่างกระจกใส ฟิลเดินเข้ามาในห้องพักพนักงาน เขารู้สึกได้ถึงสายตาของเหล่าเพื่อนร่วมงานที่จ้องมองมา บางคนก็ยิ้มให้ด้วยความอบอุ่น แต่ก็มีบางคนที่มองมาด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความสงสัยและตั้งคำถาม ในเที่ยวบินต่อไปที่ต้องบินจากกรุงเทพไปยังซิดนีย์ ธีและฟิลต้องเผชิญกับความท้าทายที่รออยู่ เครื่องบินลอยล่องอยู่เหนือก้อนเมฆสีขาวสะอาดตา แต่บรรยากาศในห้องนักบินกลับเต็มไปด้วยความเคร่งเครียด ฟิลนั่งอยู่ข้างธีและรู้สึกถึงความกดดันจากภายนอก เขามองออกไปยังเส้นขอบฟ้าที่ไกลโพ้น แล้วสงสัยว่าความรักของพวกเขาจะต้องเผชิญกับอะไรอีกบ้าง ธีสัมผัสได้ถึงความกังวลของฟิล เขาจับมือของฟิลและบีบเบาๆเพื่อให้กำลังใจ นี่ฟิล ไม่ต้องกังวลหรอกนะ มันไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ ยังไงซะ ทุกเรื่องเดี๋ยวมันก็จะผ่านไป ยังไงเราก็มีกันและกันนะ ธีพูดด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลแล้วเต็มไปด้วยความมั่นใจ ฟิลยิ้มอ่อนๆแล้วพยักหน้า เขารู้ว่าธีจะอยู่ข้างเขาเสมอ เมื่อเครื่องบินลงจอดที่ซิดนีย์ ธีและฟิลมีโอกาสได้พักผ่อนและสำรวจเมืองที่มีแสงสีสดใสและชีวิตที่เต็มไปด้วยพลัง ฟิลรู้สึกได้ถึงความอบอุ่นและความผูกพันที่มันเพิ่มขึ้นในทุกๆวันที่ได้อยู่ใกล้ธี พวกเขาเดินเล่นตามชายหาด บรรยากาศสดชื่นและลมทะเลที่พัดผ่านทำให้ฟิลรู้สึกผ่อนคลาย ในเวลากลางคืน ธีและฟิลได้มีโอกาสนั่งทานอาหารเย็นที่ร้านอาหารริมทะเล แสงจันทร์ที่ส่องสว่างสะท้อนกับน้ำทะเลที่เป็นประกาย ฟิลมองธีด้วยสายตาที่เปี่ยมล้นไปด้วยความรัก พี่ธีครับ ผมว่าผมจะไม่กังวลเรื่องต่างๆแล้วแหละ ยังไงซะ ก็แบบที่พี่ว่าแหละเนอะ ผมมีพี่อยู่ทั้งคน ยังไงผมก็ต้องก้าวผ่านเรื่องพวกนี้มันไปให้ได้ ไม่ว่ามันจะยากเย็นแค่ไหนก็ตาม ฟิลพูดด้วยเสียงแผ่วเบา แต่ก็เต็มไปด้วยความมั่นใจ ธียิ้มแล้วก็จับมือฟิล ฟิล พี่รู้นะ ว่านายต้องทำได้แน่ ความรักของเราเนี่ย มันมีความหมายมาก เราจะผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน ความรักและความเชื่อใจของเราจะทำให้เราเผชิญทุกเรื่องได้ ธีพูดด้วยเสียงนุ่มนวลและเต็มไปด้วยความรัก หลังจากมื้อค่ำ ธีและฟิลก็เดินกลับไปยังโรงแรม ฟิลรู้สึกถึงความอบอุ่นและความมั่นใจที่ธีมอบให้ เขารู้ว่าความรักของพวกเขามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้น แต่มันคือความรักที่ลึกซึ้งและมีความหมายอย่างแท้จริง ในขณะที่พวกเขาเดินกลับถึงห้องพัก ฟิลรู้สึกได้ถึงความเงียบสงบและความอบอุ่นที่เกิดขึ้น ธีหันมามองฟิลและยิ้ม ฟิล เรามีความรักและความเชื่อใจที่แข็งแกร่ง ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรก็ตาม เราผ่านมันไปได้แน่นอน ธีพูดด้วยความมั่นใจและเต็มไปด้วยความรัก ฟิลยิ้มและตอบกลับด้วยความมั่นใจเช่นเดียวกัน ผมก็เชื่อในความรักของเราครับพี่ธี ผมรู้ว่ามันจะต้องราบรื่น ทั้งคู่จูบกันอย่างลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความรู้สึก ฟิลสัมผัสได้ถึงความอบอุ่นและความรักที่แผ่ซ่านไปทั่วหัวใจ จูบนี้มันไม่เพียงแค่การสัมผัสของริมฝีปาก แต่มันคือการแลกเปลี่ยนความรู้สึกและความรักที่คนสองคนนั้นมอบให้แก่กันและกัน ในเช้าวันถัดมา เมื่อฟิลและธีกลับมาทำงาน พวกเขาก็พบว่าความท้าทายมันยังคงอยู่ แต่ความรักและความเชื่อใจที่ทั้งคู่มีต่อกันนั้น ทำให้พวกเขาสามารถเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างได้อย่างมั่นใจ ฟิลรู้ว่าความรักของพวกเขาจะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้ตนสามารถผ่านพ้นทุกความท้าทายไปได้ เมื่อเครื่องบินลอยล่องเหนือฟากฟ้าอีกครั้ง ฟิลรู้สึกถึงความเชื่อมั่นและไออุ่นที่ธีมอบให้ เขารู้อย่างเต็มหัวใจว่าความรักของพวกเขาทำให้พวกเขาก้าวผ่านทุกเรื่องได้อย่างมั่นคงและเต็มไปด้วยความสุข ความสัมพันธ์ของพวกเขามันไม่ได้เป็นเพียงแค่ความรักที่ซ่อนอยู่ แต่มันคือความรักที่เติบโตและแน่นแฟ้นมากขึ้นทุกวัน ทั้งคู่รู้ว่าพวกเขาสามารถเผชิญทุกสิ่งทุกอย่างด้วยกัน และสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วยความสุขและความรักที่แท้จริง ฟิลรู้ว่าไม่มีอุปสรรคไหนที่เกิดขึ้นและจะขวางเขาได้ เพราะว่าเขามีอีกคนอยู่ข้างๆกัน เขาพร้อมที่จะฟันฝ่าทุกอย่างในทุกๆเส้นทาง ความเชื่อใจ ความปรารถนาที่เขามีต่อกันและกัน มันคือพลังที่ทำให้พวกเขาสามารถผ่านพ้นทุกความท้าทายไปได้อย่างมั่นใจและเต็มไปด้วยความสุข เวลาต่อมา การทำงานในสายการบินสกายวิงไม่ได้ราบรื่นเสมอไป ความสัมพันธ์ระหว่างธีและฟิลเริ่มมีความขัดแย้งที่ลึกซึ้งมากขึ้น โดยเฉพาะเมื่อฟิลได้รับข้อเสนอให้ย้ายไปทำงานที่สนามบินใหม่ การย้ายงานครั้งนี้ถือเป็นโอกาสที่ดีในการหลีกเลี่ยงความกดดันและคำวิพากษ์วิจารณ์จากเพื่อนร่วมงานที่ไม่เข้าใจในความรักของพวกเขา สนามบินแห่งใหม่ตั้งอยู่ในเมืองเล็กๆที่สวยงามและเงียบสงบ ต่างจากสนามบินหลักในกรุงเทพที่เต็มไปด้วยความวุ่นวาย แต่ทว่าธีไม่พอใจเมื่อทราบข่าวการย้ายงานของฟิล เขารู้สึกว่าฟิลกำลังหนีจากปัญหาแทนที่จะเลือกอยู่เผชิญหน้าและแก้ไข ธีเดินเข้ามาหาฟิลในห้องพักพนักงานที่เงียบสงบ สายตาของเขาเต็มไปด้วยความไม่พอใจและความกังวล ฟิล นายคิดดีแล้วเหรอที่จะย้ายงาน ธีถามด้วยน้ำเสียงเคร่งเครียด ฟิลหันมามองธีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความลังเลและกังวลใจ พี่ธีครับ ฟังผมก่อนนะ ผมก็แค่คิดว่าทางเลือกนี้มันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเราทั้งสองคน ฟิลพูดเบาๆ เขารู้สึกถึงความกดดันที่เพิ่มขึ้นในทุกๆวันที่ต้องทำงานร่วมกับธี และต้องเผชิญกับสายตาที่ไม่เข้าใจจากเพื่อนร่วมงานบางคน แต่ฟิล ถ้าฟิลทำแบบนี้ มันเท่ากับว่าฟิลกำลังหนีปัญหานะ นี่มันคือชีวิตเรานะฟิล เราควรจะเผชิญหน้ากับมันด้วยกัน ไม่ใช่แยกทางกันแบบนี้ ธีกล่าวด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาไม่สามารถยอมรับได้ว่าฟิลเลือกจะจากไป ฟิลรู้สึกถึงความเจ็บปวดในน้ำเสียงของธี เขาเข้าใจว่าธีรักเขามากแค่ไหน และไม่ต้องการให้เขาหนีปัญหา แต่ว่าความกดดันจากภายนอก มันทำให้ฟิลรู้สึกว่าการย้ายงาน มันอาจจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับเขา พี่ธีครับ ผมไม่อยากให้เราทะเลาะกันแบบนี้เลยอ่ะ ผมแค่ต้องการหาทางที่จะทำให้เราทั้งคู่มีความสุขก็เท่านั้นเอง ฟิลพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหวัง ไม่อะฟิล ความสุขของเราอะคือการที่เราได้อยู่ด้วยกัน ไม่ใช่การหนีจากปัญหา ยิ่งหนีจากปัญหาเพราะสายตาคนอื่นแบบเนี้ย พี่ไม่เข้าใจว่ะ ธีตอบด้วยความหนักแน่น เขาก้าวเข้ามาใกล้ฟิลและจับมือของอีกคนแน่น ฟิล ฟิลฟังพี่นะ ฟิลต้องเชื่อในความรักของเรา และฟิลก็ควรเชื่อด้วย ว่าเราสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยกันจริงๆ ฟิลรู้สึกถึงความรัก และพลังแห่งความเชื่อใจที่ธีมอบให้เขา ลึกๆแล้วเขาก็รู้ว่าที่ธีพูดนั้นถูก การหนีจากปัญหามันไม่ใช่ทางแก้ไขอะไรเลย ฟิลตัดสินใจที่จะอยู่และต่อสู้เพื่อความรักของเขาและธี ในค่ำคืนที่เงียบสงบหลังการโต้เถียงกันอย่างรุนแรง ธีและฟิลได้มีโอกาสพูดคุยกันอีกครั้งในห้องพักโรงแรมที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา แสงจันทร์ที่ส่องสว่างสะท้อนกับผิวน้ำสร้างบรรยากาศที่เงียบสงบและโรแมนติก พี่ธีครับ เรื่องก่อนหน้านี้ ผมขอโทษพี่ด้วยนะ ที่ทำให้พี่ต้องกังวลน่ะ ผมแค่กลัวว่าเราอาจจะไม่สามารถผ่านพ้นความกดดันต่างๆจากภายนอกได้ ผมเลยตัดสินใจแบบนั้น ฟิลพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความรู้สึกสำนึกผิด ธียิ้มและกุมมือฟิล ฟิล ฟิลฟังพี่นะ พี่อะเข้าใจความรู้สึกของฟิลดี แต่พอพี่เชื่อว่าเราจะสามารถผ่านทุกอย่างไปได้ด้วยกันจริงๆ ความรักของเราอะจะแข็งแกร่งขึ้นเมื่อเราฝ่าฟันทุกอุปสรรคไปด้วยกันนะ มันก็เป็นแค่อีกบทเรียนหนึ่งในชีวิตเท่านั้นแหละ ฟิลรู้สึกถึงความอบอุ่น และก็ความมั่นใจที่ธีมอบให้เขา เขารู้ว่าความรักของพวกเขามีความหมายและความลึกซึ้งที่แท้จริง พี่ธีครับ ผมตัดสินใจแล้ว ผมจะอยู่ต่อ และต่อสู้เพื่อความรักของเรา ธียิ้มและกอดฟิลแน่น ขอบคุณนะฟิล ที่ฟิลเชื่อในความรักของเรา และฟิลจะได้เห็นว่ามันจะผ่านไปอย่างราบรื่น เพราะเรามีกันและกันไง ทั้งคู่จูบกันอย่างลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความรู้สึก ฟิลรู้สึกถึงความอบอุ่นและความรักที่แผ่ซ่านไปทั่วทั้งหัวใจ จูบที่ไม่ใช่เพียงแค่การสัมผัสทางร่างกาย แต่มันคือการแลกเปลี่ยนความปรารถนาและเส้นทางชีวิตที่พวกเขานั้นมีต่อกัน เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมกับความหวังและความมั่นใจ ฟิลและธีพร้อมที่จะเผชิญทุกเส้นทางไปด้วยกัน ความสัมพันธ์ของพวกเขามันไม่ได้เป็นแค่ความรักที่ซ่อนอยู่เท่านั้น เพราะตอนนี้มันคือความรักที่เติบโตและแน่นแฟ้นมากขึ้นเรื่อยๆ ฟิลรู้ว่าไม่ว่าอุปสรรคใดๆจะเกิดขึ้น เขาจะมีแฟนของเขาเคียงข้าง และพร้อมเผชิญทุกเรื่องไปด้วยกัน ความเชื่อใจและความรักที่พวกเขามีต่อกัน มันคือแรงผลักดันที่ทำให้เขาสามารถผ่านพ้นทุกความท้าทายไปได้ ด้วยความมั่นใจและเต็มไปด้วยความสุข ในทุกๆวันต่อจากนี้ ฟิลและธีรู้ว่าพวกเขาจะต้องเผชิญกับความท้าทายและความกดดันอีกมากมาย แต่ด้วยความรักและความเชื่อใจที่แข็งแกร่ง พวกเขามั่นใจว่าพวกเขาจะสามารถผ่านพ้นทุกอุปสรรคไปได้ และสร้างวันข้างหน้าที่เต็มไปด้วยความสุขและความรักที่แท้จริง จบบทที่สาม หนึ่งไลค์เท่ากับหนึ่งกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้าในตอนจบ ห้ามพลาดเลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลากันไปแล้ว บ๊ายบายครับ